ผู้ป่วยจิตเวชจะต้องกินอาหารแบบไหนดีคะ อาหารสำหรับผู้ป่วยจิตเวชจะต้องประกอบด้วย ห้า สารอาหารหลักค่ะ หลักที่หนึ่งนะคะ ก็คือส่วนของที่จะมีทริปโตเฟนนะคะข้าวกล้องค่ะ มีข้าวโพดแล้วก็มีไข่ค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ เป็นกลุ่มของผักนะคะ ประกอบไปด้วยแครอทนะคะ ฟักทองค่ะ หรือกวางตุ้งค่ะ กลุ่มที่สามค่ะ เป็นกลุ่มของโปรตีนนะคะ เราจะเน้นโปรตีนจากถั่วเมล็ดแห้งค่ะ ที่หารับประทานได้ง่ายๆ อาจจะเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นขนมหวานที่ทำจากถั่วต่างๆค่ะ กลุ่มที่สี่ค่ะ กลุ่มไขมันนะคะ น้ำมันควรใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ส่วนนมนะคะ เราเน้นเป็นนมถั่วเหลืองค่ะ แทนที่จะทานนมวัวนะคะ กลุ่มที่ห้าค่ะ เรื่องกล้วยๆนะคะ ก็คือกล้วยค่ะ เป็นหลักนะคะ เพราะกล้วยมีทริปโตเฟนสูงมากค่ะ จะเป็นกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ หาทานได้ง่ายค่ะ